สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวป้าทัวจะตำไอ้ตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดกระเทียมหอมแดงนะคะ ย่างปลาดุกมีปลาดุกอยู่2ตัวนะคะ เดี๋ยวป้าทัวก็จะมาล้างตอนนี้ก็เตรียมตัวที่จะตำแล้วก็มีขมิ้นนะคะ มีขมิ้นด้วยขมิ้นเป็นผงนะคะ ไม่ได้เป็นหัวผมไม่ได้ซื้อมา เดี๋ยวมาดูว่าป้าทัวตำแบบไหนนะคะ หั่นเรียบร้อย กระเทียมหอมแดงก็หั่นพร้อมแล้ว ป้าทัวร้องไปรอบนึงแล้วนะคะ มันไม่มือเมือกแล้ว เพราะว่าเขาทำความสะอาดมาอย่างดี ได้แล้วปลาดุก2ตัว จะตัดเอาหนวดมันออก นะคะเดี๋ยวเราจะเตรียมมาหมักกัน เดี๋ยวเรามาบั้งกันนะ ไม่ต้องบั้งมันเยอะนะทุกคน นี่ ไงเสร็จเรียบร้อยเนี่ยค่ะ ที่ให้เห็นแล้วก็เพิ่ม เครื่องไปแล้วนะคะ มีเกลือแล้วก็มีรสดี แล้วก็มีขมิ้นลงไปแล้วนั้นในเครื่องตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทาปลากันนี่จ้ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องทา แต่มันไม่เยอะเท่าไหร่หรอกนะทุกคนเพราะว่า มันจะหลุดมันจะไหม้หมดก็แค่ทา ให้มันซึมๆเข้าไปนี่แหละ หน่อยๆพอ เพราะเครื่องจริงๆของมันเนาะเราจะใส่ตรงท้องมากกว่า ทีนี้เราก็ยัด เครื่องมันใส่ท้องมันเลย ใส่เยอะๆเลย เครื่องมันอร่อยมากทุกคนชิมแล้ว นี่ เก็บเอาเศษๆโอ้ท้องป่องเลย เก็บเอาเศษๆมันใส่ได้เลยโอ้หอมมากเลย นะว่าไม่ยะยังไม่ย่าง นี่เลย เสร็จแล้ว ปลาดุกสองตัวของเรา เดี๋ยวก็ทำการย่างได้เลย จากตัวผอมๆพอยัดไส้เข้าไปเป็นไง อวบขึ้นมาทันทีเลย เดี๋ยวไปย่างเข้าหม้ออบเหมือนเดิมนะคะทุกคน เดี๋ยวเขามาดูว่าหน้าตา ปลาดุกปลาทัวไม่บล็อกหลังมัน <laughs> ไม่เอาไม้นะ มันมีไม้อยู่แต่ไม้เล็ก มันไม่มีไม้ใหญ่ก็เอาใส่แบบนี้เลย เราทำกินเองเนาะไม่ต้องให้มันตรงมากเท่าไหร่ แค่นี้มันก็ ปรุงรสให้เรียบร้อย ก็ใส่ไปเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูตอนอีกทีตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เข้าไปในตู้อบแล้ว แค่นี้แหละค่ะ เราก็ รอได้เลย กี่นาทีกี่ชั่วโมงนี้ปลาทัวได้ใส่ไป180นะคะ แล้วก็ น่าจะไม่รู้กี่นาทีแล้วเรามาเปิดดูเรื่อยๆค่ะ